สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้มาอัปเดตข่าวเล็กน้อยนะครับสำหรับเกม Resident Evil เจ็ด โดยเมื่อวานนี้นะครับ ทาง Capcom ได้ปล่อยภาพ teaser ใหม่ของ DLC Not A Hero ออกมา ซึ่งก็ยังเป็นภาพพ่อหนุ่มคนเดิมที่ใช้ชื่อเสียงเรียงนามว่าคริส เรดฟิลด์แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นทาง Capcom ได้ปล่อยข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ DLC ตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ ซึ่งได้ให้ข้อมูลไว้ว่า เนื้อเรื่องใน DLC นี้จะเป็นเนื้อเรื่องคนละส่วนกับเนื้อเรื่องของอีธาน ซึ่งอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหรือหลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวเบเกอร์ก็ได้ ดังนั้นแล้วเราจะไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่าจะมีอีธานหรือมีอาอยู่ใน DLC ด้วยหรือเปล่า และข้อมูลสำคัญอีกอย่างนะครับ ใน DLC นี้จะเน้นความเป็นเกมแอคชั่นมากกว่าในเกมหลัก โดยเนื้อเรื่องหลักจะเป็นของคริส เรดฟิลด์ทหารชุดปฏิบัติการพิเศษของบริษัทอัมเบล่า อัมเบล่าเหรอ บ้าไปแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ระบุนะครับว่าเป็นตัวจริงหรือตัวปลอมหรือตัวอะไรนะครับ และอีกอย่างนะครับ นี่คือภาพ footage ที่ถูกปล่อยออกมา เพื่อเป็นการยืนยันว่าจะมีการไล่ล่าซอมบี้อย่างที่แฟนๆเกม Resident Evil เรียกร้องกันเข้ามา เอาละครับผมเช่นเคยครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งที่อยู่ข้างๆด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ทุกๆวันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบอยากพูดคุยแลกเปลี่ยน คลิกที่ลิงก์ Facebook ที่ description ได้เลยครับ ส่วนใครที่อยากสนับสนุน Channel คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เช่นกันครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ